ก็เปิดกาชาดีกว่าครับ ทั้งหมดก็30กล่อง กาชา30กล่อง เราเป็นเพื่อนไปไหนหมดวะ จังอะเรามาเปิดกาชา30กล่องรวดเลยดีกว่าครับลุย เออนกฟ้า นกฟ้า ยา25ยาเรื่องบรรดาเอามาทำไมวะ นกแดง ฮัลโหล โอ้ยยา FGT จะแต้มเอามีกล่องละ4กล่องผ่านไปแล้ว โอ้ยประดับมาทำไม โอ้ นี่ยังบอกไม่ดวงไม่ดีไม่ได้เลย อะไรวะ10กล่องยังไม่ได้ ชิบหายแล้ว10กล่องไม่ได้เลย โอเค ลุยต่อครับ go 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 ลุยกาชา โอ้ เหลอ ฮัลโหล ไม่เอาอยากได้ปีก ปีกกันโล โล โล โลปีก โล โนอย่าโอ้ย FTT 300แคปแคปแคป ได้แล้ว โอ้ เดี๋ยวนะเราต้องใส่ชุดประจำมาชุดนักเรียน กางเกงอะไรอะ หมวกไหนว่าหมวกนี่ หยิบ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเปิดลุยต่อครับลุย ลุย โอ้ยซีเรียสครับเราได้แล้ว เราได้แล้ว10กล่องสุดท้ายดูที่จะให้อะไรมา โอ้ย จะเต็ม ฮัลโหลโอ้สปิริตไม่เท่าไร6กล่องสุดท้ายครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นกฟ้าโอเค อะไรอีก นี่จะหมดแล้วนะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลหมดแล้วเหรอ หมด เหลือ ปีกเว้ยเดี๋ยวใส่ดาบผิด <laughs> ดาบไหนว่าดาบนี่ใส่นี่ น่า รอ รอเลย โอ้ แล้วก็เราได้แบบแปะแก้มมา เป็นถาวรนะ แต่สิ่งสำคัญคือเราได้แหวนมาวงเดียวเองชิบหายละ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยว <laughs> ไม่ค่อย โอเคพอแค่นี้แหละโอ้โห